เออ
จักกะเช้าแล้วจักนี่
เออ
เมื่อจัก เช้าแล้วจักนี่ไปเมื่อไปเถอะไปเมื่อไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่สู่คนเนาะมื้อนี้ก็ พาหลานมาหาหมอ วาสนาตาจืนมาหาหมอ คนคือหลายแท้อีหละ อ้าหัวหลานหัวจนเปียก
ดี เอาหมวกออกให้ นอน
พาน้องวาสนามาหาหมอจ้า
ไข่
พาสิ่งพาสิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลยอาเจ้ยเอาอีหละ
ไข่อีกแล้ว กำลังแขกมุมอยู่
อีหละเป็นไข่เหรอคนงามเป็นยังคนงามเลย ค่ะ
คนงามเป็นใคร
แต่ท่านหมอว่าคนงามเป็นยังคนงามเป็นยังมา <laughs> อ่านเอ้ย คนงามเป็นยังมานี่ เห็นเหรอ
คนงามเป็นใคร
วาสนาตาเยิ่มเป็นยัง
อากาศ เปลี่ยนเนอะ
แม่น
คือสิฮ้อนก็ฮ้อนคือสิหนาวก็หนาวโลด
ฝนตกซ้ำเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ว่าฝนตก ปรับอากาศนำก็บ่ทัน
คนงามเป็นยังมา <laughs> คนงามเป็นไข่ คนงามเป็นไข่อ่ะ เอ้ยม่วนบ่ขี่สิ่งมอเตอร์ไซค์มาก็อาจเท่าม่วนบ่ เอ้ยขี่รถเปิดประทุนที่โลกบ่นี่ <laughs> คือรถพ่อบุญอยู่ว่าเย็นสบายว่ะ <laughs> เนาะ นี่แต่ว่าบ่มีกี่ฝุ่นเด้อมื้อนี้เพราะว่าฝนมันตก <laughs> อะจื้อ
ซึ่ง
หลานตุจอยนี่ซึ่งแท้ ฮะ บ่
หลานกูจอยกูจอยก็จักเป็นจั่งใดเศร้าแล้วบ่
ตุจอยก็เช้าแล้วว่าเป็นไข่นั่นหันหน้ามาหาอานี่กว่า
ร้านไข่ต่อเลย
วาสนาตาจื้น พาหลานมาหาหมอโหรถ
สิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลย
สิ่งมอเตอร์ไซค์เป็นได้วัด เป็นได้วัดเจ็บกระโตบ่วัด
ค่ะ
ม่วนบ่วัด
ไปแล้ว
เออ เจ้าเป็นยังมา <laughs> คนงามเป็นยังมาคือตาเยิ่มเยิ่มเด้คนงามนี่ เอออีหล่าคนเก่งได้นี่ขนาดบ่บ่สบายก็บ่ได้แอบได้
มันฮ้อนนะเมื่อวานนี่นะ
ฮ้อนจัดนวันเนาะ
ฮ้อนนะบัดนี้นะกินข้าวแล้วเพิ่นฮาก
อ่า
ตอนเช้าก็ฮากตอนแลงก็ฮาก
อ่า
เลยสิถาพ่อมาว่ะ เลยพามาก่อน
พอเพิ่นขึ้นเหนือเนาะ ขึ้นเหนือแล้วพัด เฮ้ยเอาดึงไงนี่ออกให้กันนะ อืม ขึ้นเหนือพ่อแม่พี่น้อง
ลูกอันเนี้ยเนี่ย
พ่อเพิ่นขึ้นเหนือเท่าใดอยากเป็นผู้เรือเลย
เป็นกูเทื่ออะไรนะเนาะ
อ่า อย่าขี่มอเตอร์ไซค์อาไปจ้ะ บ่ <laughs> ว่า
แนมหาท้องไงลูก
อยากขี่มอเตอร์ไซค์อาจ้า
ใช่แล้วว่าเพิ่นหมองอแงปานใดนะ เอ็นกับบ่ค่อยอันนั่นปานใด
อืม
เป็นกะลิ้นแต่ว่าหัวนี่เหี่ยมตลอด
อืม
เพื่อแตกใส่หมวกอะ
อีละ อีละ อ่ะคนงามเป็นยังมาคนงามว่ะ อย่าทานหมอถามเด้อ ว่า อย่าทานหมอถามอีละคนงามเป็นยังมาคนงาม คนงามเป็นยัง คนงามบันโคกอะไรนี่ อย่าทานหมอถามคนงามบันโคกอะไรนี่
เบิ่งแหออก
พวกจับมือ จะก้มเบิ่งหยัง คนงามบ้านโคกอันนี้ เช้าเหล่บ้านหน้าอ้านี่
นอนบ่
เห็นได้เห็นได้เห็นได้
เหือแตกออก ตาแข็งแรงปะ
กี่กี่เราตากแดดตี
เย็น เย็นนี่บัดว่าเย็นนี่บัด
เนาะเออ
เหงื่อออกนะ
กิกินี่อยู่เพื่อนห้อนแหมตลอดเลย
เนี่ย
อ้าถุงเท้างามแต่เฮ้ยมีหูอีกอันนี้ เฮ้ย
ไข่แบบว่าไข่ห่อนในหัวเพิ่นไข่อะ
อืม ไข่ขึ้นหัว
ไข่บ่ได้คือหมูได้เพิ่นไข่นะ
ไข่ห้อนหัวเย็นตีน
ตีนนี่เย็นเจี๊ยบ คือบ่มีไอ้คิงอย่างไร
ถ้าแม่นเย็นนะ ถือว่าเป็นไข่แล้วแหละน้องวาสนา เบิ่งยังรู้นะ เบิ่งเพื่อน เอ๊ะเจ๊ บาดเอ้ย มันนี่เฮาคือใส่สีเขียวคือกันเฮ้ยสีเขียวเขียวนี่เนาะ วาด วาดเอ้ยวาสนาตาเจื้อนขี่คักว่ามอเตอร์ไซค์น่ะเต้นดงดงมาบ่
ไข่หวานบ่ค่อนเหมือนฝนตกเมื่อคืน
อ่ะวาสนาตาจื้นเอ้ย
ใช่ดอก ไหน
หลานข่อยเป็นใคร ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งงานน่ะ เออ เฮ็ดบ่อยากเดียวง่ายเลยอยากสนใจได้เฮ็ดเดียวทั้งลุ่มแล้วก็เดียว ไปทั้งอื่นนี่ได้ วาดเอ้ยวาด
มันเย็นอยู่กับเดียวมันข้างเทิง
เดี๋ยวก็พาแม่มาหาหมอเดี๋ยวก็พาลูกมาหาหมอ
จ้ะ
<laughs> ตอนตอนบ่มีลูกก็พาแม่มาหาหมอ <laughs> ตอนมีลูกก็พาลูกมาหาหมอ อันนั้นตอน ลุงบุญขึ้นเหนือคือกันเนาะ ลุงบุญขึ้นเหนือก็พาเจ้ามาหาหมอ
ตอนนั้นมันใช้เจ็บท้องตอนนั้น
อืม
พามานี้
อืมอันนี้ก็พาวาสนาตาจืดในขี่มอเตอร์ไซค์อาคือเก่า <laughs> ขี่รถเปิดประทุนเด้อเจ้า เห็นได้ลูกยังงงอยู่บ่
งงว่ะ
นะ
โอ้มันสีตูดได้นี่
เอ้ยแมงอะไรกัดแต่อะไรนะ <laughs> แมงอะไรกัดหลานค่อยนี่นะ
แล้วก็เพิ่นเพิ่นไข้เพิ่นบ่ได้อ้วกเลย นี่เพิ่นอ้วกก็เลยพามาหาหมอ
เออ วาสนาตาจืดได้ เห็นเนี่ย พอดีใกล้เฮือนก็มีงานอีกเนาะมันนี่เนาะ
แม่นงานบุญมันมาที่เพิ่น
งานบุญแจกที่ว่าเพิ่นอหย่างเสียชีวิต
ตายท้องกลมมาเลย
เสียชีวิตตอนนั้น
ท้องกลม
ท้องกลมนะ มันนี่เพิ่นเฮ็ดบุญเนาะมันนี่ ห่อข้าวต้มมันนี่เบิ่นบุญเนาะ ก็บ่ได้ไปนะหมู่
อ่ะทีละ
<laughs> ยังบ่ได้ไปดอกเฮ้ยไปหม้อกับบ่อื่นพุ่นแหละเฮ้ย ยุ่งเฮ้ย
อ่าไป ลูกบ่ใหญ่สิได้ไปทางใดก็ได้
อืม
กินน้ำบ่ลูกกินน้ำบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กินน้ำเนาะ
วาสนาตาจืดเฮาเบิ่งอิหยัง หน้าตาเพิ่นกินแล้วมัน พาเพิ่นมาหาหมอ
ข้าวก็บ่อยากมื้อเช้านี่ป้อนก็ให้
อืม
แต่เก่านี่โอ้ยไข่กินข้าวบ่ก็หลาย
สิคานบ่ลูก สินั่งบ่ สิคานสินั่งบ่บ่อยากกินได้น้ำก็ได้นี่บางแดมือเพิ่น
เพิ่นบ่อยากว่าเพิ่นอยากจะกินเอง
ตึง ตึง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 
ยิ้มให้ยิ้มมา
คนงามเป็นยังมา เห็ดยิ้มละเห็ดเราไป คนงามเป็นยังว่านี่คนงามมานี่ คนชี้หมกว่านี่เป็นยังมานี่ ว่าเด้ย วาดเอ้ยขี้ขากก็เราจักอ่ะขี้ขากอ่ะขี้ขากอ่ะ ขี้ขากก็เราจักมานี่ วาดเอ้ย เห็ดแบบว่าเคินนะเห็ดเคินนะ ติ้ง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 บ่
บ่
มีอยู่อยู่เพื่อนก็มีเนาะ
กระทัน ซื้อบักเกี้ยง
มากระทันก็มี อยู่เพื่อนก็มีก็บ่ได้กิน
มาขอกินเหรอ
มักเกี้ยง
ขอกินน้ำอาทอง
มักเกี้ยงก็ยังเน่าไปแล้ว
เกี้ยงมากระทันเด้อ มาเกี้ยงมากระทันมาเกี้ยงมากระทัน
ตรงนี้คนเดียวตรงนี้คนเดียวตรงนี้คนเดียว
อยากกินมาเกี้ยงบ่ ฮะ
เอ้ยหัวเกี้ยงกะไปไต่สมฉันสินั่ง
อยากอยาก
มากระทันนั่นนี่ขอประหยัดแล้วทำมากระทันหน่อยไว้ชื่ออยู่
แม่นมากระทันนี่มันกินกับยิ่งท้องมากระทัน
มันหวาน สบายเอาให้ค่อยๆยังไม่ได้กิน เตียหัวเว้ย
อยากกินเกี้ยงยักอันนี้
หัวใจเลยหัวใจได้เนี่ยเดียวเบิ่งเขานะสุดแสงหูแสงตา
ไม่ใช่อยากกินมาเกี้ยงได้นี่
ชื่อเกี้ยงบ่ลูกอ่ะฮะฮะ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้เด้อบัดเมื่อกันเด้อแม่หาซื้อตัวมันหวานๆเด้อโอ้ย
เตอแจ๊บแจ๊บด้วยได้ แจ๊บแจ๊บด้วยได้ <laughs> เป็นอะไรหัวหัวอะไร
เฮ้อเราว่าก็
บ่อีละ อยากกินมาเกี้ยงก็หัวใส่มาเกี้ยงอ่ะ
หาซื้อเกี้ยง
เอ้ยอยากกินมาเกี้ยงอันนี้
อืออืออือ
อ่ะ อยากเปิดจีโดนสีตูด เปิดจีโดนสีตูด
เดี๋ยวจะจับของนั่นก็ กันมาคือว่าฮ้อน
เออห่อนมาอีกแล้วตอนนี้
ฮ้อนมาอีกแล้วเหือเหือเหือตอนเหือออกนี่สิสิเย็น
เย็น
พอเหือยบแล้วก็แหมขึ้นมาอีก
ดีแหละมาหอดหมอแล้วก็ให้หมอตรวจนะเฮ้ย
เรียกว่าไข่ชุ่มไข่ชุ่มคือตอนนั้นยายกี้
ไอ้เฮ้ย แม่นแหละอันนี้เอ้ไข่ชุ่มชื่นแหละนี่เด้อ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 อมยิ้มเด้อมยิ้มเด้อมยิ้มเด้
ตู่เพิ่นก็มาแต่เช้ามาห่อกระตบ
เออ เขินเด้เขินเด้ เบิ่งเด้ฮะ เออหัวหัวใช่แล้ว
<laughs>
นะ เออ เออ โอ้เบิ่งไปตู้อยู่ไกลหัว
หัวหัวเป็นบางบางคนนะบางคนก็บ่หัวนะ
เออ เด้อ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 เบิ่งคักได้เลยนะ ว่ะ เบิ่งดักกะหัวนั่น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 
ตึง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 อืม
วาสนาตาจื้นอะไรอ่ะ
ฉันว่าเป็นแล้วเราสิบ่อยากดิ้นแล้วเราสิซึมแบบว่าดิ้นอยู่แต่ว่าแบบบ่คึกบ่คึก
อืม เอ้าไอ ไอแล้ว เอ้า สาวน้อยน้อยนี่ได้ผัวฝรั่งได้นี่ งามงามนี่ดำดำนี่เละๆนี่ <laughs> สีมากกว่าได้เฮ้ยเฮ้ยนี่ อากระดำที่ได้แต่งน้อยนั่น <laughs> ดำดำไปโอ้ยกัดปากนะโอ้ยจังเลยจังเลยจังเลย จังเลยจังเลยจังเลยนี่
อันมัดไข่กะบางที่ก็มีบางที่ก็ลด
อืม
เพราะว่ามันเสียเลยเดี๋ยวสิซื้อใหม่ก่อน
อืม
ห่านนั้นมีบ่เนาะห่านปูนานะ
ไปค่ะครบหาหมอค่ะหาหมอก่อน
วาสนาสำบายบ่ <laughs> อีหยัง
ยังอ่ะถามบ่ ฮะ ถามยายบ่
มาหาหมอเลยเด้
จะถามยายบ่ อืม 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 ถามยายบ่ ถามยายบ่ ฮะ
ไหม เออ
เออ นี่ละถามยายบ่ลูกบ่
หืม
ใช้ยายน่ะอ้าหุ่นอะหุ่นอะ ยายมาหาหมอ ห้องก็กอดเขาถามว่า ใช่ ใช่ ขอทวนจากห้องกันดิ อ้ายบาดเอ้ย เฮ้ เฮ้ ที่ไหลขึ้นเทิงบ่ ตืดตืดตืดอืม อืม
อืมอืมไม่ไม่ ไม่ไม่
มาหาหมอรอคิวอยู่พ่อแม่พี่น้อง จับคิวไว้ละยังบ่ฮอดคิวน้องวาสนาคนงาม ไป โอ้ยสักนี่ สาวดำสาวแหล่ข่อยได้สาวชี้มากกว่าข่อยได้ อันนี้ร้านข่อยได้ ร้านข่อยได้ข่อยแพงคือหยังนี่ได้ร้านข่อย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  ร้านข่อยร้านข่อย ฮะ แมน อยู่บ้านโคก เอ้า ห้องหมอยังอยู่ยังรอคิวอยู่ ห้องหมอดูห้องหมอดู ไปแน่ หาตก ไอ้สิงมอเตอร์ไซค์มาเป็นได้เฮ้ยเป็นได้ เป็นได้ตัวอยู่นิ่งๆได้เฮ้ย เออ ไปได้ดียังอยากเมื่อนี่วะเออ
เมื่อบ่ลูกบ่
อาจารย์จังเลยนี่นะ หลานสาวข่อยนี่ หลานสาววัฒนาตาจืดนะ วัฒนาตาเทิบบ่แม่นวัฒนาตาจืด
กระเทิบ
ตาเทิบบ่ดิตาตาพ่อบุญน่ะนี่ตาพ่อบุญน่ะนี่ บ่ เออสิ
นะ
เออ
จักว่าเช้าแล้วจักนี่บ่
เออ
เมื่อจัก เช้าแล้วจักนี่ไปเมื่อไปเดี๋ยวไปเมื่อไป
เจ้าเลยวะเจ้าเลยวะอยากเมื่อวะ
เมื่อเนาะเช้าแล้วเนาะ ย่านฉีดยาจักนี่บ่
อ้าวดอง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 เดี๋ยวเอ้า
ยังคุยยัง
อืม อ้ายเต้เฮ้ย เดี๋ยวค่ะตาคนเดียวเบิ่งอะไรเงียงคอเบิ่งเลยแต่ช่าง
หมออยู่อยู่บ่เหยคือบ่เห็นเพิ่น
คนงาม เป็นยังว่านี่ เจ้าเป็นยังว่า เจ้าเป็นยังว่า เจ้าเป็นยังว่านี่ฮะ
บ้านโคกนะ
อ่ะ น้องวัฒนา
หมออยู่อยู่บ่
เงี้ย เว้าหยัง จมหยัง จมหยังอ่าน อาจารย์นาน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 ออกแล้วเฮ้ยออกแล้วอาเจ้าจุย
ออกบ่เฮ้ย
นานนานหวงอีกหวงอีก
ไม่รู้ว่า เบิ่งแม่เสียหายเบิ่ง
เล็กน้อยบ่มีเขียวหัวไปไตหัวเนาะ
เนี่ยขี้หมูมันแห้งมันแสบมาเถิง
อ่ะ ว้ายไม่จอยนี่เอ้
ตัวนอนออกลูกตัวนอนออก
ย ว้ายน่ายันตีนเขาคุณนะ น่ะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ตายหลานไม่ตู้จอยก็พอสบายเด้อหลานไม่ตู้จอยดีเด้อ อะตึ๊ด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  ห่าน อ่านไอ้ตู้จอยเบิ่งเลยห่าน เอ้
กินน้ำมาด้วย
ยกินน้ำกินน้ำลูกกินน้ำ อืมเพิ่นบ่อยาก เพิ่นบ่อยากเพิ่นสุก
บ่กินบ่
บ่กิน
กินได้ไหมคอแห้งนะ ไปดูไป
สาวงามข่อย
ตัวเอาออก อึบอึบอึบอ่ะลูกอ่ะมามา อันนี้ว่า จักมือเลย ไข่เมื่อเมื่อเมื่อวานนี่
เราไข่ก็ห่อนแต่หัวน้องวันนะ ก็น้อย ก็น้อยเฮ็ดอะไรละละอยากจับออกอยากจับออก
แค่มันแม่นว่า
อืม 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 ไปจับ คนเก่งนี่
เบิ่ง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 ว่าอีนี่สิมีไข่บ่ อยู่ดีอยู่ดี
จ๊ะเอ๊ะจึงเด้อ วัด สามเก่า
ตื่นเต้นตัวแตกตัวแตน
ว่าอย่างนะว่าอย่าง เออ คนน้อยนี่ คนน้อยเป็นยังวะคนน้อยนี่อ่ะ คนงามนี่
บ่บ่บ่นี่ได้อยู่ ใช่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 
เพิ่นเบิ่งกันนะได้เบิ่งในหน้าจอนะ ลักษณะเออสนาตาจืด
เดี๋ยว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 แป๊บนึง แป๊บนึง
วัดวัดวัดติ๊ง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  จับปูดำก็ยำปูนา จับปูมาคั่วปูทะเล
แม่แข็งเพิ่นเกาะลงมา
เห็ด คักเถอะเด้อันนี้นะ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  จับปูดำเลย ปัด อ้าวเอ้ย
มันได้อยู่บ่
เฮ้ย อยู่ซื่อๆแน่
เอาละสาม สามสิบหกจุดสามนึง
บ่มีใคร สาม
แล้วแม่นะ
จึงจะจึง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 จะวาดวาด อุ้ย
แม่มาหาท้องแนมกัน
เจ้าไปยังมา อันนี้คือยังนี่ อันนี้คือยังนี่ ฮะฮะฮะ เอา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 
อย่างกินกินยาอย่างช่วงเนาะ
จะปือดังขยำปูนาเด้อ มันยังบ่ได้เลยยังบ่ได้ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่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  ว่าได้จิ๊ก จิ๊ก
อ้ายชื่ออะไรวาสนาแม่วาสนา
วัสนาหาเดือน
บ่ได้ขี้เป็นน้ำบ่ บ่
วาดเอ้ย วาสนาตาจืน
มาลูกมามามา
วาสนาตาจืนวาดวาด
ตัวแนม
อืมแนมเบิ่งอันนั้นเด้ เบิ่งเอาจอนะ
สามสิบหก
สามสิบหก
ไข่หัวห่อนห่อนแต่หัว
ฮ้อนแต่หัวผัดโตผัด ดินผัดเย็นนะ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ เฮ้ยคนเก่ง อะคนเก่งอันนี้เช้าแหล่คอยคนเก่ง
คนเก่งเนี่ยจักเดือนก็
จื้อหาเดือน
ห้าเดือนหอนที่สิบสองนี่ก็หกเดือน
อีละ คนเก่งไหนอันนี้
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผมผม
อะผู้หญิงอันนี้เลยดำแล้วอันนี้นะตอนนั้นนั่งหัวหลอนแล้วนี่นะ
แม่จอนบ่สบายอยากมีขี้มูกใสๆแล้วก็อยากมีไอแน่ นางวาสนาหาเดือนมันเป็นไงเลยมาบางเรื่องนี่นะยาหากระเบิดนี่
อืม วาสนา เอ้ย
ยาหากระเบิด
วาสนาตาจืด
ยัง
เอ้
หมดกัดบ่
ยจับมือ
หมดกัดบ่หมดกัดบ่
หมดกัดดีละวะ เฮ้ย
เออเดี๋ยวหมดกัดดิ
เออ เอ้ยหมดนี่เนาะ
โอ้ยหมดเนาะหมดลายแท้อันนี้
เอ้ ย เฮ้ย
หมดลายหมดลาย
หมดกัดเจ้าวะลูก
หมดลายหมดลาย แม่ไล่ให้แม่ไล่ให้
หมดกัดหลานก่อยได้หลานน้อยได้หลานน้อยค่อยได้นี่
หมดกัดบ่ลูกบ่
หึ คนเก่งได้ <laughs> คนเก่งได้บ่ให้ได้คนเก่งได้
เอ้า มึงเนี่ยมันเลยนะคะ
<laughs> ตี
หายเศร้าแล้วบ่
น่ะ
บอ
เป็นยังลูกเป็นยัง
ฮะ
หา
เป็นยังเป็นใคร
เฮ้ย
เป็นใจหัว
อืมผู้บ่าวลูกผู้สาว
ผู้สาว
ทุจ้าดูกะทุจ้า
ผู้สาวคนสวยบ่สาวคนสวยบ่
สาวคนสวยวัฒนา
ไข่จักมือเร็วเมื่อยเนาะ
ไข่มือว่านนี่
เป็นไข่มื้อมันอืมอืม
ตอนกลางคืนแบบ คนสิหัววันนี้สิฮ้อนแต่ว่า
อืมอืมอืม
ตีนเย็น
ตีนเย็น
อืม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  บ่ไอเนาะบ่บ่ไอบ่
ไออยู่เนาะ
ไอไออยู่เด็กหน่อยกับมีขี้โมกเริ่มมีขี้โมกมื้อเช้านี่
ไอหน่อยเนาะมีขี้หมูเนาะ เอ้ยเอาเสียไป
อะจุ๊บจุ๊บ
อะจุ๊บอะจุ๊บ
เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จับมึงจับมึงจับมึงกัน
เอ๊ะเดี๋ยว
กินยาหากระเบิดมาตอนนั้นนะเป็นอีกอ่ะ
คนหัวดิ
วาสนา เออ เอ้ยชาวดำชาวสีกว่าดิ ฮึดิ
นั่นนั่นไงนะที
คนหัวดิคนหัวดิ
เออ
กินนั่ง
เออ
อยู่ใช่ลูกอยู่ใช่
อืม
อืมโอเคโอเค
อืม
เบิ่งเบิ่งผู้ดังให้เบิ่งเบิ่ง
อืม
เบิ่งเบิ่งผู้ดังให้เบิ่งเบิ่ง
ง่ายมึงง่ายมึง ขี้ชอบ
คอให้เบิ่งคอให้เบิ่งนึง อนนอนนมาตักแม่เบิ่ง
เฮ้ยเอาคนดอนนะคนนอนเลยดินนะ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเอาปลาเบิ่งเอาปลา
อะไปอะไปน้ำพี่น้ำพี่น้ำพี่ลูก อ่า
ฮ่า คนเก่งคนเก่ง
อืมโอเคไปไปขาเตียงไงเถอะไป
ไป
เตียงไง
มา มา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  คนเก่งคนเก่ง ฮะ ไข่หัวฮ้อน
เจาะเดือดกับบ่หายอ่ะ
วัฒนาตาจื้นคนเก่งห้าเดือน
จำ นั่นนะ
<laughs> สามคนหกเจ็ดเดือนเราอะ ห้าเดือนนะลูก วาสนาตาจื้นห้าเดือน
ได้ฉีดตูดแล้ว
อาจุย
ไม่
คนเก่งได้อันนี้
แต่ก็จับกด
เจาะเลือดกระบอให้คนเก่งนี่เห็นไหมมายำใดกระบอให้เออ คนเก่งอันนี้ค่ะ
อืม อืม
เต้นดงดงดงแหละ
ไปสิอืมโดยแหละ
ขนาดเป็น พอละ เต้นดัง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 
โดยแหละไปสิ
ดัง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 เลย
นะหัวหัวเหี่ยมอีกแล้ว
น่ะ ปัดปัดจีให้เต้เต้เต้
เบาๆเบา
เฮ้ยปัดปัดจีให้บ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้
โอ้ย คนงามคนงาม
สิได้ซักให้น้ำเด้อและให้ยามากินน้ำเด้อ หกแสนเก้าสิบเจ็ดพัน
เอากันนะเฮ้ย
หกแสน ขี่รถเหรอขี่รถจักรเหรอขี่รถจักรเหรอ จะมาสีตูดแล้วนะลูกจ๋า สีตูดเหรอ สิ่งมอเตอร์ไซค์เขา
อ่ะอ่ะจิตุดจิตุด จุ้ย จุ้ยจุ้ย หมดกัดหมดกัด ผัดว่าผัดว่า หมดกัดหมดกัด
เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยจ้ะ งูยุงก้นกี่ต้นนะ
มึงเนี่ยยุ่งกงโต้นนะตบ
อีหลาเห็นบ่ผู้ป้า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  ป้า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 ลุงเรื่องผู้ ป้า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  ป้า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 อู้ยุงก้นกี่ต้นได้ตบก้นมาเนี่ย โอ้ โอ้ อีหลาเห็นบ่ ยุงก้นกี่ต้นตบก้นตบก้น ตบก้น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  ตบก้น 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 เออเป็นไง คนเก่งนะเฮ้ยอันนี้ เก่งนะเฮ้ยอันนี้ คนเก่งขอได้อันนี้
บังเสือกัดเดินเด้อ มีหอนเงาะปลาได้เนี่ยนะ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ
สู้ๆค่ะวัฒนาคนเก่งให้ลูกนกเลยพัดลมนะ ได้ได้บ่พัดลมเลยสินะ
อยากได้แบบนี้บ่ ให้แล้วเพื่อน
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ยาแบบเก่าเลย
เออ
เป็นไข่ยังหมอ ไข่อะ ไข่วัด ไข่วัด
ไก่วัด
ดี ก่อนอย่างดี ศูนย์จุดห้าเซาแข็งแรงหนึ่งซีซีเซาแข็งแรง หนึ่งจุดสามเซาแข็งแรงมันมีเลขมันอยู่เดินอยู่ในอันนี้หนึ่งซีซีเอาสองแล้ว
หนึ่งซีซี
สามศูนย์จุดห้าเด้อ
สามสี่จุดห้า
ตัวนี้เนาะ แต่ตัวนั้นเลย บอกห้าคนเด้อมันมีเลขมันอยู่ ศูนย์จุดสามเนาะศูนย์จุดสามเซาแข็งแรงศูนย์จุด อันนี้คือบวงเซาแข็งแรงเด้อ
สามเวลา จะเอ๋โอ้โจโจน้ำมูกน้ำมูก
เปลี่ยนเป็นแบบไหน โดย
โอ้
ขอบใจ
มันฮ้อนแน่วานนี่
โดย
ฮ้อนจัดปะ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 
ไปไปไปเมื่อไปเมื่อไปเมื่อทำเมื่ออะไร
โอเคโอเคโอเคไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวทองคือเก่า
บอ บอบอ คนเก่งคนเก่งอ่ะ
ผัดจิมาให้มาให้ตำปากคอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสีโดบสีโดบสีโดบ
เอ้ยวาสนาเอ้ย
มึงแน่ขี้มูกติดแก้มมึง
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเจ้าของตำเองเนาะ
โดยโดยโดยแม่คน
ปะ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 สับปะ
ใส่ตรง
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็
ไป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 
สาวทองกับพาหลานมาหาหมอคือเก่า คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ไป ซึ่งมอเตอร์ไซค์สาวทองเมื่อคือเก่าปะนี่ป้าจอยรถข่อยไปจอดจังหัน รถน้อยเลยรถน้อยข่อยไหนอีละขึ้นรถขึ้นรถน้อยอะ
ขึ้นรถหน่อยอาท้องไป
รถอันนี้คือเก่า <laughs> ไปละไปละบ๊ายบาย
หมวกมาใส่หมวกมาใส่ สบายดี